เค้กแอปเปิ้ลฟูฟูหอมๆของเราเสร็จแล้วค่ะ ขนมสูตรนี้นุ่ม ฟูหอมอร่อยมากค่ะ ฟูหอมอร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงพาเข้าครัวมาทำเค้กอีกหนึ่งสูตรของเค้กแอปเปิลนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็อร่อย เค้กแอปเปิลเนี่ยมีหลากหลายสูตรมาก เดี๋ยวหนิงจะค่อยๆทยอยพาทำกันนะคะทุกคน นี่เป็นแอปเปิลที่หนิงไปเก็บมาจากข้างทางนะคะ ซึ่งหนิงเก็บตอนที่เขาแบบยังดิบๆสักนิดหน่อยนะคะ ปล่อยไว้ตอนนี้มันก็ หอมและสุกแล้วนะคะ ซึ่งเอามาทำเค้กเนี่ยอร่อยมากๆเลย Apfel August August Apfel เป็นช่วงเวลาของแอปเปิลตัวนี้นะคะ แอปเปิลเดือนสิงหาที่หนิงพาไปเก็บ เดี๋ยวเราไปเก็บกันอีกเนาะ เผื่อจะยังอยู่ แต่ต้นอื่นก็ยังอยู่ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปกันอีกค่ะ เอามาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันค่ะว่าเค้กแอปเปิลสูตรสูตรสูตรเนี้ยทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมไล่มาจากแอปเปิลก่อนเนาะ แอปเปิลหลักๆนะคะ ก็จะใช้ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะทุกคน siebenhundertfünfzig กรัม หรือจะใช้เยอะกว่านี้สักนิดนึงก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ปกติตามเดิมที่หนึ่งเคยใช้เบอร์ สี่ศูนย์ห้า นะคะ Weizenmehl จะใช้แป้งเค้กก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นอ่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ส่วนตัวนี้แป้งตัวนี้นะคะที่เยอรมันเขาจะเรียกว่า Speisestärke นะคะ ก็จะเป็นใช้แป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ เป็นแป้งมันก็ได้ อันนี้หนึ่งใช้ แป้งมัน มันฝรั่งอะนะคะ ทุกคน ห้าสิบ กรัมนะคะ ใช้ผงฟูอีก สอง ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็มีกลิ่นวานิลาหนึ่งใช้เป็นผงน้ำตาลกลิ่นวานิลา ทุกคนจะใช้แบบหยดน้ำก็ได้นะคะ หรือว่าแบบวานิลาแบบก้านก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเนยนะคะ เนย เนยสดจืดนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ ไข่ไก่สามฟองค่ะทุกคน ดูไข่ไก่เยอรมัน มีเปลือกทั้งสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ใช้สามฟองนะคะ มาค่ะทุกคนมาปั่นปั่นปั่น โยกโยกโยกอ่ะไม่ใช่ เดี๋ยวใส่ตามเดิมค่ะ สเต็ปเดิม ใส่เนยลงไป ใส่น้ำตาลลงไป ใส่กลิ่นวานิลาลงไป โอเคค่ะ แล้วเราก็มา ปั่นกันเลย มาค่ะ ใส่ ไข่ไก่ของเราลงไปนะคะ ใส่ทีละฟองแล้วก็ค่อยๆปั่นนะคะ เปลือกเราก็ไปขยำแล้วก็ผสมน้ำรดน้ำผัก ผักเราเป็นปุ๋ยได้อีก ฟองที่สองใส่ลงไปค่ะ ปั่นต่อ ฟองที่สามใส่ลงไปค่ะ ชุบ เนียนเข้ากันดีแล้วค่ะ เห็นไหม ตะล่อมตะล่อมนิดนึง นี่นะคะ เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นี่จะผสมผงฟูลงไปในนี้ สองช้อนโต๊ะนะคะ เอ้ย สองช้อนชา ช้อนชานะคะทุกคน ช้อนชานะ ไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะคะ โอเค ผสมโยบโยบเข้ากัน แล้วเราก็จะมาใส่ใน เนื้อ น้ำตาล เนย ไข่ แล้วก็จะปั่น โยบโยบนิดนึงนะคะ นี่ก็จะใส่แป้งมัน จะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ นิดนึง เนื้อเนียนเข้ากันดีแล้วค่ะ ไอ้ช่างใหญ่ชอบมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวนี้จะเหลือไว้ให้เธอ <laughs> เธอชอบทานไอ้เนี่ยเนี่ย เนื้อของเค้กเนี่ยค่ะ มาเราจะมาจัดการกับแอปเปิลของเรานะคะ ปอกเปลือก บางผลก็จะมีช้ำๆบ้างนะ ช้ำๆเน่าๆ พอช้ำแล้วปล่อยไว้นานมันก็จะเน่า ต้องเรียงไม่ให้ทับกันนะคะทุกคน ถ้าเวลาเราเก็บมาเนาะ เรียงเรียงเรียงไว้ไม่ให้ซ้อนทับกัน หอมมากๆเลย เป็นขอปอกให้เรียบร้อยก่อน อ้าว จากนั้นเราจะมาหั่นนะคะ หั่น หั่น หั่นเป็นแบบเหมือนกับลูกเต๋าก็ได้ หั่นแบบแต่ให้เล็กๆหน่อยนะคะ ไม่ต้อง <laughs> ถึงกับเป็นลูกเต๋าก็ได้เนาะ อย่างเงี้ย ทุกคน หั่นอย่างเงี้ยให้เล็กๆเล็กๆแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องวอรี่ใดๆ สุดท้ายเราก็ต้องเคี้ยว ให้เขากลืนลงท้องได้ง่ายอยู่ดี <laughs> โอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ขอหั่นให้หมดเลยนะ จากนั้นนะคะก็เอาแอปเปิลที่เราหั่นนี่นะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะคะ นี่เลย จะใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ โอ้ยเนื้อเนียนน่าทานมาก จากนั้นนะคะ พอเราคลุกคลุกแอปเปิ้ลกับเนื้อเค้กแล้วเราก็จะมาเทใส่ฟอร์ม ฟอร์มหนิงใช้ ยี่สิบหก เซนติเมตรนะคะทุกคน แล้วก็หนิงเอากระดาษนะคะ รองด้านข้างด้านด้านล่างเนาะ เสร็จแล้วก็หนีบเนี่ย หนีบ หนีบไว้กับตัวฟอร์มเนี่ยนะคะ จะได้เอาออกได้ง่ายนะ จากนั้นเราก็ เทลงไปเลย เอาแอปเปิลใส่ลงไปนะคะ อืม มันเกลี่ยค่ะ เดี๋ยวจะทยอยพาทำหลายๆสูตรเลยนะ ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็แต่อบเค้กตามสูตรหนิงแล้วบอกโอ้เขียนมาอร่อยมากสูตรคุณหนิง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เขย่าเขย่าหน่อยค่ะ ตบ ให้ทุกอย่าง เกลี่ยเข้าด้วยกัน จากนั้นเราจะไปอบนะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ทุกคนแล้วเรามาดูเค้กของเรากันค่ะ เค้กแอปเปิ้ลฟูฟูหอมๆของเราเสร็จแล้วค่ะ ผ่านไป สามสิบ นาทีนะคะหนิงจะมาจิ้มดู จึ๊บ ถ้าไม่ติดไม้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวพักให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะ เอาออกจากฟอร์มกันค่ะ ง่ายมากเพราะว่าเราทาเนยแล้วเนาะ ข้างล่างก็จะมี กระดาษรองไว้ เห็นไหมคะ ออกง่ายได้ พักไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาแต่งหน้ากันเนาะ เห็นไหมคะทุกคนรองกระดาษไว้อะเราจะสามารถแกะออกจากฟอร์ม ข้างล่างเป็นฟอร์มนะ ได้ง่ายมาก ขนมสูตรนี้นุ่ม ฟูหอมอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโรยนะคะ พัก ไว้สักครู่แล้วนะ ให้แบบเย็นสักนิดหนึ่ง โรยผงน้ำตาลค่ะทุกคน ให้สวยๆปิดหน้า เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้แต่งหน้าเนาะ เราก็จะเพิ่มความ สวยงาม โดย หิมะโปรยปลายในหน้าร้อน <laughs> โรยลงไปค่ะ อืม โปรยปลาย นี่นะคะเนี่ยก็ใส่กระชอนแบบนี้ ก็ ค่อยๆ เห็นไหมคะ สวยน่าทาน หอมมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กแอปเปิลอีกหนึ่งสูตรจาก T Ning in Germany นะคะ เดี๋ยวพักให้เย็นสักนิดนึง ดูค่ะ โรยหน้า สวยๆ เหมือนกับหิมะโปรยปลายนะคะ ในหน้าร้อน ยังไงลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายรวดเร็วแล้วก็ รับรองอร่อยมากๆเลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบอีกหนึ่งสูตรเค้กแอปเปิลจาก T Ning นะคะ ทุกคนลองไปทำกันดู confirm ความอร่อยด้วย แก้มตุ้ยนุ้ยอยากสวยหุ่นดีมีสุขภาพ มาบ้านนี้เลยค่ะ หุ่นอวบอันแน่นอน confirm เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขมากมายค่ะทุกคน ขอบคุณมากมายที่มากดไลค์นะคะ กดไลค์ให้ T Ning in Germany ขอบคุณที่มาติดตาม บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับเค้กสูตรหน้า Auf Wiedersehen Tschüss. ฟูหอมอร่อยมาก จะเสิร์ฟค่ะ